ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับนะครับที่เข้ามานะครับพี่น้องประชาชนครับ นายชัยพลวิภานะครับ เรียนจบป หก แล้วก็ไปเรียนต่อกศนนะครับ เรียนต่อกศนจนจบม หก นะครับ ดังนั้นการที่เขาไปจะไปเรียนนิติศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาสามารถทำได้นะครับเพราะว่าเขาได้ไปเรียนนะครับกศนจนจบม หก นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมชัยพล เขาเคยลงตอนแรกว่าเขาจบป หก ตอนที่เขามาฟ้องผมไม่ใช่นะครับเขาไปเรียนกศนนะครับจนกระทั่งก่อนเกิดคดีชมพู่เนี่ยเขาเรียนจบม หก นะครับเป็นเป็นกศนนะเรียนกศนจบม หก ดังนั้นเนี่ย การที่เขาจะไปเรียนนิติศาสตร์เนี่ยเขาจึงมีสิทธิ์ที่จะเรียนได้ นะครับอันนี้ต้องต้องต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับสิ่งที่ผมอยากจะพูดวันนี้ก็คือว่า เรื่องคดีที่นายชัยพลเนี่ย มาฟ้องผมเนี่ยในวันที่สิบเอ็ดตุลาที่ที่จะถึงนี้นะครับผมเรียนให้ทราบนะครับว่า คดีของนายชัยพลนะครับ ถ้าศาลยกฟ้องเมื่อไหร่เนี่ยผมฟ้องกลับทันที นะครับผมบอกได้เลยว่าผมฟ้องกลับทันทีหลังจากคดีถึงที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าศาลชั้นต้นยกฟ้องนะครับไม่มีมูลแล้วก็เข้าอุทธรณ์ถ้าไม่มีมูล นะครับผมฟ้องกลับทันทีอันนี้บอกให้รู้เลยว่า บอกถึงนายชัยพลนะครับว่าเราฟ้องกลับทันทีนะเพราะเราถือว่าเรื่องที่คุณมาฟ้องเราเนี่ยเป็นการกลั่นแกล้งเราให้รับโทษทางอาญา คุณอย่าลืมนะครับเวลาติดคุกคุณติดคุกนะครับทนายไม่ได้ติดคุกนะและที่สำคัญคือทุกคดีของคุณมีค่าใช้จ่ายนะครับมีค่าใช้จ่าย เราก็มีค่าใช้จ่ายคุณก็มีค่าใช้จ่าย ดังนั้นเนี่ยผมผมบอกให้คุณทราบแล้วผมไม่ได้กังวลเลยครับเรื่องที่ผม มีการไลฟ์สดเรื่องของไอ้ธกสเรื่องของ ไอ้หนี้ไฟแนนซ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผมยืนยันเลยว่า นะตรงเนี้ย เป็นการพูดที่โดยมีข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับที่ มีพยานหลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะ เรา มีการทำหนังสือนะครับ ไปยังสถานที่ต่างๆนะครับเพื่อจะมาถามค้านคุณอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ นะอันนี้คุณคุณรอได้เลยในศาลนะครับก็อยากจะบอกคุณให้รู้ว่า คดีเนี้ยนะครับ ไม่กังวลเลยแล้วก็ถ้ายกฟ้องเมื่อไหร่ฟ้องกลับทันทีนะครับ เป็นคดีที่เท่าไหร่ผมไม่รู้หรอกนะแต่คุณต้อง ต้องรับบาก รับรับเขาเรียกลำบากมากขึ้นในการเดินทางมาจากมุกดาหารมาที่กรุงเทพนะครับ นะอันนี้บอกให้รู้ไว้ก่อนล่วงหน้านะครับดังนั้นคนที่ไปบอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์เรียนนิติศาสตร์นะครับเขามีสิทธิ์เรียนนะครับก็ก็จบกศนมาม หกนะครับม หกนะ นะครับอันนี้อันนี้ต้องต้องบอกให้รู้นะเดี๋ยวเราไม่บอกความจริงทุกคนไปเสียเหลี่ยมลูกกำนันเขาอีกนะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเรียนกศนมานะครับแล้วก็ จบนะครับม หก ในส่วนของผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านที่ มีการเอาคลิปเสียงนะครับไปเปิดเผยนะครับ วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับผมไปที่นะครับไปที่มุกดาหารนะครับก็จะไปดำเนินคดีตามพรบโทรคมนาคมนะครับกับผู้ใหญ่บ้านนะครับกับพวกนะครับ ในข้อหาพรบโทรคมนาคมนะที่เอาคลิปเสียงมาเปิดนะครับอันนี้เราถือว่า อ่ามีทนายคนหนึ่งเนี่ยนะครับทนายคนหนึ่งเนี่ยเขามาดำเนินคดีผมสี่คดีในเรื่องของพรบโทรคมนาคมในการเปิดคลิปเสียงนะครับผมก็จะเลียนแบบทนายคนดังบ้างนะครับก็จะไปดำเนินคดีร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีผู้ใหญ่นะครับ ที่เอาคลิปเสียงมาเปิดนะครับอันนี้ก็ จะ ให้พี่น้องประชาชนนะครับก็รอฟังนะครับว่ายี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับก็จะมีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่สภ.กกตูมนะครับนะสภ.กกตูมหรืออาจจะมาฟ้องที่พระประแดงก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมรอดูว่าอันไหนลำบากกว่าลำบากลำบากกว่ากันถ้า ถ้าเป็นไปได้อาจจะเป็นพระประแดงมากกว่าเพราะว่ามันจะได้สะดวกผมไม่ต้องเดินทางให้อีกฝั่งเดินทางมาดีกว่าในคดีพรบโทรคมนาคมนะครับซึ่งมีอัตราโทษห้าปีนะครับอันนี้ก็ต้องบอกให้ทราบก่อนคนที่เอาคลิปเสียงนะครับในคดีของนะครับน้องชมพู่มาเปิดนะครับก็เตรียมตัวนะครับวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนเนี่ยเราก็ประชุมทีมทนายแล้วเราก็จะดำเนินคดีในข้อหาพรบโทรคมนาคมนะครับซึ่งมีอัตราโทษห้าปีนะครับสำหรับคนที่นำคลิปเสียงมาเปิดนะครับ ก็ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าหนามยอกเอาหนามบ่งนะครับผมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่ามีคนมาแจ้งผมนะครับสี่คดีนะครับในพรบโทรคมนาคมนะถ้าผมผิด นะครับ ก็ ลูกพี่คุณก็ผิดอ่ะนะ ผมผมบอกได้เลยว่าไพ่นี้คืนสนองหมดแหละนะครับพรบโทรคมนาคม นะอันนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับก็ ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ ไอ้ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับเราก็จะไปดูว่าจะเอาได้ไหมถ้าเอาได้เราเอาอยู่แล้วครับนะแต่เราจะดูคดีเราเป็นตัวอย่างก่อน ว่าทางกสทชเนี่ย นะครับจะมี คำให้การอย่างไรว่าเราผิดหรือไม่ผิดนะครับในการที่มีการเอาคลิปเสียงมาเปิดนะครับ นะอันนี้ก็ต้องให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับกฎหมายทุกกฎหมายนะนะครับมาเล่นเราเนี่ย เราก็จะไปเอาคืนในเครือข่ายของเขาทั้งหมดนะครับที่เอาคลิปเสียงมาเปิดนะอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ นะไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไม่ต้องคิดมากนะครับ ยิ่งสร้างปัญหาเท่าไหร่ เครือข่ายของคุณก็จะต้องโดนมากขึ้นนะครับดังนั้น เราไม่ปล่อยให้เขาลอยนวลง่ายๆนะครับให้เขาลำบากนะครับ ให้เขากลับมาไม่มีฝาบ้านเหมือนเดิมอ่ะนะผมบอกให้เลยว่าไม่มีฝาบ้านเหมือนเดิมนะอันนี้เรียนให้ทราบนะครับว่า นะครับก็บอกคุณชัยพลให้ทราบนะครับว่าสิบเอ็ดตุลานะที่คุณจะมาเบิกความในคดีหมิ่นฟ้องผมหมิ่นประมาทเนี่ยคดีจิ๊บจิ๊บนะครับนะก็เรียนให้ทราบนะครับว่าถ้าผมหลุดเนี่ยก็โดนฟ้องกลับทันทีเหมือนกันแล้วคุณก็ต้องไปเสียค่าทนายความในการแก้คดีนะครับนะไม่ต้องกังวลของผมเนี่ยมีโบนัสทุกคดีนะครับบอกเลยนะ ให้ทราบนะครับ มีคนบอกว่าเอาตัวเองให้รอดก่อนไหมท่าน ผมไม่แน่จริงผมผมไม่ใช่คนขี้โม้นะผมของจริงนะ ผมบอกให้เลยว่านะครับ ทุกคดีผมรอดได้อยู่แล้วนะครับ นะไม่ต้องกังวลนะไอ้น้อง นะคนอย่างอัจฉริยะไม่แน่จริงนะ ไม่ไม่อยู่มาถึงวันนี้หรอกจะบอกให้นะ แล้วก็ไม่ไม่มีของดีนะไม่อยู่มาถึงวันนี้ผมบอกให้ผมไม่ทราบนะ นะครับ เอาออกไปเลยพวกเข้ามากวนประสาท เสียเสียอารมณ์ นะ พี่น้องประชาชนครับเมื่อวานนี้เราพูดถึงแก๊งหัวล้านนะครับแก๊งหัวล้านที่มีการไปขู่นะครับในการไลฟ์สดข่มขู่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพนักงานสอบสวนในการเรียกเงินค่าบัญชีพยานนะครับต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า วันนี้เนี่ยก็เห็นนะครับเครือข่ายของแก๊งหัวล้านนะครับหลายๆคนเนี่ยออกมาไลฟ์สดออกมาด่าทอผมเยอะแยะมากมายรวมทั้งไอ้หัวล้านไอ้หัวหน้าแก๊งด้วยนะครับผมบอกให้เลยว่า พวกนี้มีคดีนะครับที่ศาลรอลงอาญาไว้หลายคดีนะครับต้องบอกเลยแล้วก็ หลายๆคนเนี่ยในเครือข่ายเนี่ยถูกออกหมายจับเป็นว่าเล่นเลยนะครับนะบางคนก็มีทั้งคดีดูหมิ่นเจ้าพนักงานคดีเมาสุราขับรถเนี่ยอะไรเงี้ยมีออกหมายจับเต็มไปหมดครับพวกนี้มีคดีรอลงอาญาเพียบนะครับพวกนี้ถ้าก่อคดีไว้อีกเนี่ยนะครับผมบอกให้เลยว่านะวันนี้ผมแจ้งพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับโดยเฉพาะพนักงานสอบสวนทุกโรงพักทั่วประเทศนะครับว่าถ้าเครือข่ายนี้นะครับมาทำการขอค่าพยานนะครับห้าร้อยบาทนะครับท่านไม่ต้องให้ครับตามกฎหมายนะครับเราถือว่าบุคคลที่เป็นผู้กล่าวหานะครับผู้กล่าวหาแล้วมาขอพยานบัญชีพยานเนี่ยนะครับห้าร้อยบาทเนี่ย ท่านไม่ต้องให้นะครับตามกฎหมายให้ไม่ได้นะครับเพราะว่า บุคคลที่จะมาเป็นพยานได้ต้องเป็นคดีเกี่ยวกับลักษณะคดีของนายชัยพลกับ คดีของ อัยการนะครับซึ่งมาเป็นพยานในคดีของนายนายชัยพลอย่างเงี้ย ฝั่งนายชัยพลก็จะได้ได้ค่าพยานนะครับถ้าในชั้นสอบสวนก็จะได้สองร้อยนะครับแต่ถ้าเป็นคนภายนอกก็ได้ห้าร้อยแต่ภายในชั้นศาลศาลก็จ่ายค่าตอบแทนพยานให้เหมือนกันนะครับซึ่งบุคคลเหล่านี้จะได้เงินบัญชีพยานแต่ถ้าหากว่าตัวเองไปแจ้งความเองแล้วเอาเครือข่ายของตัวเองมาเบิกค่าพยานนะครับกฎหมายไม่ให้นะครับถือว่าเป็นการกรรโชกเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการถ้าเกิดว่าไลฟ์สดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ ดูหมิ่นเจ้าพนักงานหรือหมิ่นประมาทนะครับด้วยการโฆษณาให้พนักงานสอบสวนนะครับดำเนินคดีได้ทุกคนนะครับไม่ต้องเกรงใจและถ้าหากท่านถูกฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดนะครับกับพวกนี้ก็ต้องไปดำเนินคดีนะก็หาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นรับโทษทางอาญา นะครับไม่มีทนายมาบอกผมครับไอ้แก๊งหัวโล้นทั้งทั้งภาคอีสานเนี่ยชุดใหญ่นะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมไม่ใช่คนขี้โม้ผมของจริงถ้าข้องใจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใน นะไอคนที่ออกมาไลฟ์สดอะไรต่างๆเหล่านี้ นะถ้าอยากเจอผมเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ไม่รับรองความปลอดภัยนะครับต้องบอกก่อนท่านอาจจะโดนส้นตีนสลบคาคาตีนก็ได้นะครับต้องบอกให้รู้ก่อนนะท่านอาจจะไม่ได้แก่ตายนะครับไอ้พวกที่หากินโดยการกรรโชกพนักงานสอบสวนผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับนะหลายๆคดีเนี่ยหัวหน้าแก๊งเนี่ยโดนโทษรอลงอาญาจำนวนมากมีการตบทรัพย์หลายคดีนะครับเรามีหลักฐานหมดนะครับเพียงแต่เรายังไม่อยากเปิดนะครับเดี๋ยววันหนึ่งเราจะมาเปิดให้พี่น้องประชาชนทราบว่าไอ้หัวหน้าแก๊งเนี่ยนะทำไมมันถึงต้องเก็บตัวเพราะมันมีคดีรอลงอาญาไว้ไม่ต่ำกว่าห้าคดีพี่น้องประชาชนครับนะและไอ้เครือข่ายของมันก็ถูกหมายจับเนี่ยหลายคดีนะครับไอ้แก๊งนี่เขาเรียกว่าแก๊งตบทรัพย์ตำรวจนะครับเรียนให้ทราบนะครับแล้วก็ถ้าคุณข้องใจเมื่อไหร่เจอผมได้ทุกเวลานะนะมาได้เลยนะครับแต่ผมไม่รับระวังไอ้ไม่ไม่ไม่รับรับประกันเรื่องความปลอดภัยนะครับถ้ามาเจอผมนะอาจจะโดนส้นตีนสลบได้นะครับต้องบอกก่อนนะเราไม่ใช่นักเลงเราของจริงนะไอ้ประเภทที่มาไปไล่สดลงพักข่มขู่ตำรวจถ้าไม่ให้ผมเนี่ย จะไปร้องหนึ่งห้าเจ็ดแต่บอกโทษทีนะครับถ้ามาเจอผมเนี่ยนะส้นตีนครับบอกให้เลยอาจจะสลบคาตีนนะครับแล้วอันนี้โทษไม่ได้นะครับเพราะว่าเบิร์นเอาก้านคอมารับตีนนะครับต้องต้องบอกก่อนนะอันนี้พูดได้ฟังว่านักมวยในค่ายผมเยอะนะบางทีท่านอาจจะโดนส้นตีนก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเสียค่าปรับไปทะเลาะวิวาทก็ว่าไปนะครับอันนี้บอกให้รู้นะครับว่า ไลฟ์สดเก่งไม่เป็นไรถ้าอยากข้องใจมาเจอได้ทุกเวลานะไม่ว่าจะเป็นไอ้นักรบที่อยู่ทางมหาสารคามไอ้อยู่สมุทรปราการเนี่ยมาพบผมได้นะครับนะข้องใจมาได้เลยขับรถมาหาผมได้นะครับแล้วท่านโดนส้นตีนเนี่ยนะครับสลบคาตีนเนี่ยโทษใครไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านไม่มีโอกาสไลฟ์สดแล้วนะครับต้องบอกก่อนนะอันนี้พูดให้ฟังนะครับ ผมไม่ใช่นักเลงแต่ว่า ของจริงครับนักมวยผมเยอะนะ แล้วท่านโดนนักมวยผมเตะก้านคอหรือหรือเตะสลบคาตีนนี่โทษใครไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านลนหาที่นะครับต้องบอกก่อนนะ